สวัสดีครับ วันนี้มาทำขนมปังนะครับ เดี๋ยวจะไปแจกคนที่มาดูงานที่ช่อง สิบเอ็ด กาญจนบุรีครับผม ซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมบอกครับผม มันง่ายจริงๆ ยิ่งทุกวันนี้ผมทำง่ายมาก อุปกรณ์เห็นไหมครับ มีมากมาย แต่หลักนะครับที่ผมใช้อ่ะมันคือกล้วยครับผม แต่กล้วยครับ เราจะไม่เน้นกล้วยที่อย่างนี้ เราจะเน้นกล้วยที่เอาไปแช่เย็นไว้แล้ว หรือเก็บฟรีซไปแล้ว เพราะกล้วยครับ เมื่อแช่ฟรีซแล้ว และพอละลายออกมาครับ มันจะมีความหวานมากขึ้น แล้วก็ดีคือเราสามารถเก็บไว้ได้นานจนแบบนี้เลย อ่า แล้วมันก็ค่อนข้างจะประหยัดนะครับผม อ่า นี่แหละครับ พอเราทำมา มันจะมีอุปกรณ์นิดเดียว กล้วยมีหลายแบบนะ กล้วยน้ำว้าครับ กล้วยหอมก็จะได้ความหอมนะครับ แบบนี้เลยนะ อ่า แต่ถ้าใครใช้กล้วยแบบที่ผมบอกนะ เป็นหวีก็ได้ ไม่มีปัญหา ไม่มีผิดมิตร อย่างที่บอกอะเป้าหมายหลักคือเราต้องการทำให้ผลไม้ครับ อยู่ได้นานและเก็บไว้ได้ตลอด มันก็จะไม่เสียมูลค่าครับผม แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าจะคลีนกล้วยก็ต้องไม่ต้องหวานมาก ก็คือต้องไม่ต้องสุกมาก แต่ถ้าสุกมากมันจะหวาน แต่เราตอบโจทย์เรื่องทั้งประหยัดด้วย แล้วก็ของไม่เสียด้วยครับผมนี่แหละคือหลักการของผมนะครับ เมื่อเราได้ของมาแล้ว อุปกรณ์เราเตรียมให้พร้อม ไม่มีอะไรมาก ที่ผมเคยบอกครับ มีแป้ง ยีสต์ อุปกรณ์ถ้าเรามีกับตัวนะ มันจะง่ายมาก และสุดท้ายไฮไลท์ที่บอกทุกครั้งครับผม หม้อขนมปัง ผมมีหลายแบบ แต่ที่ผมใช้เยอะสุดและถูกตอนนี้ที่ยังขายอยู่ เอส เค จี พันกว่าบาทครับ มันจะดีงามแน่นอน เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ ผมจะพามาทีละชิ้นเลย แล้วลองทำดู แล้วพอคุณเข้าใจนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าไม่มีอะไรง่ายเท่าขนมปังแล้ว ด้วยความที่เป็นเครื่องทำอัตโนมัตินะครับผม อย่าลืมนะครับ ในการตวงครับ มีแค่หม้อเห็นไหมครับ อ่า แต่ต้องมีตวงต้องมีอะไร ตาชั่งครับ ตาชั่งทุกวันนี้ดิจิตอลมันง่ายอยู่แล้วนะครับ กด ที คือการเริ่มต้นใหม่ มันชื่อเทรนะฮะ กดเทรคือการเริ่ม หลักการที่ต้องสอนเรื่องนิดหนึ่งครับผม เห็นไหมฮะ พอเราชั่งแล้วมันขึ้น สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้า กรัม แต่กดเท มันจะกลายเป็นศูนย์ เราก็ใส่ต่อได้เลย มา เมื่อเข้าใจแล้วไปเริ่มกันครับผม อ่า เห็นไหมฮะ หนึ่งร้อยสาม กรัมเนี่ยกำลังสวยครับผม ปึ๊บ ใส่ไปครับ ผมใส่ไปห้าสิบเลยนะครับผม อ่า มันช่วยทำให้นุ่มครับผม อ่า สี่ห้าห้าสิบ แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ อันนี้ อ่ะ ผมกลัวเกิน ปึ๊บ ถ้าเนยเราตัดมาเป็นแว่นๆแล้ว เราก็สามารถใส่มันได้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับผม อ่า เห็นไหมฮะ อ่า แปดสิบ โดยประมาณ เห็นไหม ยี่สิบ กรัมโดยประมาณนะครับ เจียทำให้เราอิ่มนานนะครับ ช่วยขับถ่ายครับผม มาเนเจียครับ ตึง สิบ กรัมคือหนึ่งช้อนครับผม ช้อนมาแถมมาอยู่แล้วนะครับผม แค่จิบไปช้อนปุ๊บ ตึง เห็นไหมฮะ อ่า ผมทำมันผมใส่สามร้อยครับผม ใส่ป้าย อย่างที่บอกนะครับ มันเละแล้ว เนื่องจากมันแช่เย็นแล้วก็ลงมาแล้ว รับรองว่ามันจะเหลวง่ายมากครับผม ดูครับ น้ำมันจะหวานมากนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าคุณสังเกตนะครับ ผมตักให้ดู นี่ครับ มันจะมีน้ำประมาณนี้เลยนะ สามร้อยหก อ่า สวยงามครับผม ส่วน แป้งเราจะใส่อะไรก่อน ก็ได้หมดนะฮะ แต่ผมอะ สเต็ปผมเลยครับผมก็ที่ เนื่องจากผมมีมะพร้าวขูด ซึ่งมะพร้าวขูดเนี่ยช่วยในเรื่องหอมแล้วก็ ไขมันดีสูงมาก ใส่ไปครับผม ผมใส่สามสิบกรัมนะครับผม ตึง ตึง อ่า อย่างที่บอกครับ ผมสายโปรตีน ผมใช้โปรตีนหลายแบบนะครับ แต่นี่คือโปรตีนที่ทดลองมาแล้วว่ามันเจ๋ง โดยการกดเทต่อ ใช้โปรตีนซอยมาของตัวนี่นะครับ อ่า ตัวเนี้ยข้อดีคือมันกินน้ำเยอะ มันกินน้ำเยอะ มันเลยทำให้ ทำให้การแป้งขึ้นอ่ะสวย มาดูกันครับ ผมใส่สามสิบนะครับ อันนี้คือสูตรที่ผมทำและคนชมที่สุดแล้วนะฮะ อ่า สามสิบกรัมโดยประมาณ ใส่ช็อกโกแลตไปครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันมีซอยหลายแบบมาก อันนี้ผมใช้แบบของแม็กซิมนะครับ ก็ดีงาม อีกเจ็ดสิบกรัมนะครับ นี่คือ รสช็อกโกแลตนะครับ อ่า ใครอยากจะใช้ยี่ห้อไหนต้องศึกษาเรื่องความ กินน้ำความเหนียวความหนืดด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ แป้งวีตกลูเตนครับผม แป้งวีตกลูเตนผมใส่ไปหกสิบครับผม สูตรทั้งหมดเดี๋ยวอยู่ในแคปชั่นนะครับ ขนมปังครับผม กดเท เริ่มใหม่ เกินไปนิดนึงไม่เป็นไร และแน่นอนครับ คนชอบกินและคนรู้สึกว่ามันดี ข้าวโอ๊ตครับผม ข้าวโอ๊ตห้าสิบครับผม จุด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  ใส่ไปครับผม ข้าวโอ๊ตอบอ่าตึ๊ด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  นะครับ ตึง โอเคเห็นไหมครับ ง่ายไหมฮะ เรียบร้อย จับมันมาใส่หม้อครับผม แวบ ปึ๊บ หมุนกึกเห็นไหมฮะ หลักการคือเราจะตีสองรอบแรกก่อนนะครับ กดเลยสตาร์ท อ่าลองดูครับผม หลักการตอนแรกครับมันจะตีประมาณให้เข้ากันสิบประมาณสิบนาที อย่าลืมว่านะโทษนะครับอ่าอันเนี้ยผมอ่ะไม่ได้ขยี้กล้วยให้เละก่อนนะจริงควรจริงอ่ะเราควรขยี้กล้วยให้เละก่อนนะครับแต่เนี้ยผมมาทำให้ดูเลยว่าจริงไม่จำเป็นขยี้ก็ได้ให้หม้อตีเองก็ได้ครับผมอ่าเห็นไหม ลองดูครับผม ที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องช่วยก็ได้นะแต่เนี่ยผมชอบช่วย แต่จริงอ่ะให้ดูครับผมเคลียร์ป้ายให้มันลงล็อก งาดำยี่สิบป้าย ยี่สิบอ่าโอเคไหมฮะแต่ถ้าคุณตักไม่เต็มตักให้ดีๆก็ได้ครับปึ๊บจริงๆอ่ะพอเรานั่นแล้วมันก็ไม่ต้องอะไรมากฮะ ฟักทองฟักทองแพงสุดก็ใส่ไปเถอะฮะ อ่า แล้วก็ได้นอนครับเพิ่มความหอมแล้วก็ความต้องมีลูกเกดครับผม ก็ใส่ไปรวมแล้วมันจะคือร้อยกรัมโดยประมาณนะครับมาใส่ธัญพืชที่เราทำเมื่อกี้ร้อยกรัมได้เลยใส่เข้าไปครับ อ่าใส่ตอนช่วงที่มันเป็นก้อนแล้วแหละมันจะดีครับผมมันจะเข้าเนื้อแล้วมันเฉลี่ยเท่ากันพอเฉลี่ยเท่ากันมันเลยทำให้ที่เราตอนเราแบ่งมันจะมีทุกอย่างเหมือนกันมันก็จะค่อนข้างใครที่ได้ชิ้นไหนก็จะได้อร่อยเหมือนกันนะครับผม เห็นไหมฮะเนี่ยมันหยุดแล้วมันหยุดที่สองสิบห้าเห็นไหมฮะอ่ามันแปดนาทีครับเริ่มต้นกดค้างครับผม มันจะเป็นสองยี่สิบสามครับกดที่สีอบครับ สองยี่สิบหก กดที่สองยี่สิบเราจะอบที่ความอบต่ำที่สุดครับมันจะดีสุดแล้วผมทดลองแล้ว กดเริ่มเลย เนี่ยครับเสร็จแล้ว และแต่ถ้าเกิดเราตีกล้วยให้เนียนกว่านี้อาจจะไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะแต่เนี้ยกล้วยผมมันไม่ได้บดก่อนมันเลยค่อนข้างจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่เดี๋ยวดูนะฮะตอนนี้คือการที่เราทำครั้งสุดท้ายแล้วคือการเริ่มต้นสตาร์ทมันแล้วมันจะทำงานตาม step เลยครับคือตีไปประมาณแปดนาทีแล้วพักแป้งแล้วก็ ตีอีกหลายรอบเลยแล้วสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นก้อนเราแล้วอบให้เราครับนี่แหละครับคือความเจ๋งของขนมปังโดยเครื่องทำขนมปังอัตโนมัติยี่ห้อ เอ เค จี นะยี่ห้อหลายอันก็ดีแหละบางบางอันไม่ได้ขายแล้วครับผมแต่ตัวนี้ยังขายอยู่และเป็นแบรนด์ไทยแล้วก็ยังมีขายตลอดอะหม้อเมื่อมีอะไรขายตลอดก็เลยโอเคครับผม หลังจากตีรอบที่สองแล้วนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเข้าเป็นก้อนเลยเห็นไหมจากที่มองไม่เป็นนะสุดท้ายเป็นเห็นไหมมันง่ายอย่างนี้เลยครับตอนนี้สอง ชั่วโมงสิบหกนะครับเห็นไหมฮะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่นั่นนะฮะก็เหมือนที่บอกลองกดเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มต้นให้มันตีใหม่นะตอนที่เราจะปล่อยทิ้งอ่ะมันควรจะเป็นก้อนประมาณนี้เพราะถ้าเป็นก้อนประมาณนี้มันโอกาสที่จะไม่สวยยากมากเพราะการที่เป็นก้อนประมาณนี้มันจะทำให้แป้งเหมาะสมความเหนียวความหนืดกำลังดีมันเลยออกมานุ่ม อร่อยอย่างที่ผมพูดนะเรื่องการจะทำให้อร่อยหรือนุ่มมันอยู่ที่จำนวนความเหลวจำนวนโปรตีนจำนวนหลายๆอย่างถ้าเราทำมากเราก็จะเข้าใจมันแล้วสุดท้ายคุณจะ อ่ะคนที่ชอบแบบนี้อัดหวานหน่อยมันก็จะตอบโจทย์คนนั้นครับสุดท้ายอย่างที่ผมบอกขนมปังเกลี้ยงขนมปังสั่งตัดมันแล้วแต่ที่เราต้องการเลยแต่อันนี้ผมทำจากที่คนชอบประมาณหนึ่งที่สุดแต่บางคนไม่ชอบแบบนี้บางคนชอบเหนียวกว่านี้บางคนชอบนุ่มกว่านี้จัดได้หมดเพราะนั่นแหละครับคือการที่เราทำแล้วเราจดไว้ครับซึ่งทั้งหมดสูตรของผมอยู่ใน เพจขนมปังเกรียงนะครับแล้วก็มี Data Sheet มี Excel ให้ดูเลยว่าคำนวณแล้วแคลเท่าไหร่นะครับโปรตีนเท่าไหร่นั่นแหละครับคือทำให้เราเข้าใจอาหารและคุณจะสุขภาพดีแน่นอนเห็นไหมมันง่ายไหมครับ มันก็จะหยุดแหละตอนสองชั่วโมงสิบสองอ่าแล้วเดี๋ยวมันก็ทำงานมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมมาถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมต้องปิดหม้อนะครับอันนี้ผมถ่ายเพราะว่าตอนเริ่มตีไม่มีปัญหาแต่ตอนที่พักแป้งตอนอะไรต้องปิดมันนะครับ โอเค หลังจาก เวลานะครับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นยิ่งเข้าเนื้อยิ่งเป็นก้อนที่สวยมากกว่าเดิมเห็นไหมฮะนั่นแหละครับผม เราสามารถเปิดดูได้เรื่อยๆนะครับแต่ไม่ควรเปิดนานนะ เพราะทุกอย่างมันคือการหมักด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สมบูรณ์นะครับผมเห็นไหม หลังจากห้าสิบสองนาทีนะครับห้าสิบเอ็ดนาทีเห็นไหมฮะ ดูเห็นไหมฮะมันจะพองขึ้นมากว่าเดิมเยอะเลยไหมครับอ่าแล้วมันจะพักอีกยี่สิบนาทีประมาณสามสิบนาทีสุดท้ายมันจะเริ่มอบนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันทีหลังเห็นไหมฮะสวยไหมฮะ จิ้มให้ดูครับอ่าถ้าจริงจะยืดได้เลยนะ มันจะเป็นแป้งสมบูรณ์นะครับผมนะครับตอนนี้คือสามสิบนาทีนะครับเป็นช่วงที่กำลังอบเห็นไหมครับ ขดลวดทองแดงกำลังเริ่มร้อนมานั่นแหละครับมันจะเริ่มทำงานนะครับแล้วเดี๋ยวอบเสร็จมันจะขึ้นมาเกือบสองเท่าเลยแล้วมันจะกลายเป็นขนมปังที่เราทานได้เลยครับ อ่ะหยิบกาวนะครับเริ่มอบเริ่มร้อนเห็นไหมโอ้โหร้อนมากครับผม ขดลวดแดงไหมครับเห็นไหมมันจะร้อนมากนะครับอ่าต้องระวังนะอย่าเปิด มันบ่อยๆนะครับอ่า และ เมื่อเสร็จแล้วนะครับมันก็จะดังเห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่านะครับผม มันจะเตือนเตือนเลยว่าเราสลาวเห็นไหมครับสวยงามกลมกิ๊กเลยตั้งกึกหลักการอย่างที่ผมบอกนะครับปกติมันจะอุ่นอีกครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าผมไม่ชอบเสียเวลาผมกดค้างเลย มันก็จะกลายเป็นไม่อบไม่อุ่นละตอนนี้จบละตอนนี้ก็รอเปิดผมรีบผมก็จะเปิดฝาหม้อออกเลยให้มันเย็นตัวเย็นตัวลงสักครึ่งชั่วโมงก็ไปเขย่าแล้วก็เอามาหั่นได้เลยครับ เห็นไหมฮะมันจะนี่เลยสมบูรณ์แบบครับผมอ่า รับรองความนุ่มนะครับขนมปังกล้วยโปรตีนของผม รับรอง อร่อยแน่นอนนะครับ และมันทำง่ายอย่างที่ผมทำให้ดูเลยนะครับผม